เที่ยวโอกินาว่า สามวัน สองคืน อี พี สอง เราไปนอนที่พักวิวหลักล้าน พูลวิลล่าที่ตอบโจทย์คนไทย พร้อมกับสถานที่ท่องเที่ยวแบบจัดเต็ม ที่เที่ยวใหม่ที่หลายคนยังไม่รู้จัก และจุดชมวิวสุดอลังการ และยังเอาใจสายกิน ไปกินกุ้งทอดร้านดังถึงในฟาร์มกุ้ง ทั้งหมดนี้แล้วมัดรวมไว้ในคลิปนี้แล้ว ต่อไปนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ตอนนี้เรามากินข้าวกัน
กินข้าว
แต่ว่าตอนนี้เรามาที่ฟาร์มกุ้ง
ฟาร์มคุณนะครับ
โอ้โห นี่วันนี้ฟาร์มจริงๆเลยดูนี่นี่ข้างหลังเราเนี่ย
เนี่ย
นี่เขาเลี้ยงกุ้งอยู่นะคะแต่ว่า
เนี่ยเห็นครั้งแรกนะครับ
มีร้านอาหารในนี้ด้วย ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ยัง
ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ แล้วทุกคนดูอาหารของเรา กุ้งใหญ่มา
ใหญ่มาก
ก คือเป็นร้านที่มีอาหารที่เกี่ยวกับกุ้งนะคะ เพราะว่าเรามาถึงฟาร์มกุ้งนั่นเองเนาะ ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ขึ้นสดๆนะครับ
โอ้โหอันนี้เป็นกุ้งสดจากฟาร์มนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือชุดของกิ๊กเนี่ยจะเป็น
เอบิฟรายอ่ะ
เอบิฟรายนะคะ แล้วก็ชุดของมิจินะคะ จะเป็นชุดที่แบบว่ามีกุ้งทั้งหมด ห้า แบบ กุ้งทอด กุ้งสด เทมปุระ โอ้โห หลากหลายมากมาย
เนี่ยน่ากินมาก
ใครชอบกินกุ้งคือแบบสวรรค์อย่างแน่นอน
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่มากทุกคนใหญ่กว่าหน้ากิ๊กอะยาวมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นไซส์แบบว่าใหญ่สุดของวันนี้
ใช่
คือแต่ละวันกุ้งอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าแบบมีไซส์ไหนบ้างนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ เดี๋ยวชิมชิมก่อน กินกลางนี้เลยนะ อืมสุดยอด เนื้อกุ้งแบบแน่นมาก
แน่นมาก
แล้วหวานมาก อืม อร่อย โหอันนี้กุ้งสด
โอ้ขึ้นสดซาชิมินะครับ
ใสมาก
ใส่มากใส่โชยุแล้วก็いただきます
อืม
でもไม่เคยกินขนาดนี้สดมากจริงๆสดจริงๆกุ้งคุรุมาเอบิ
อันนี้คือกุ้งอะไรคะ คุรุมาเอบิ
หวานมาก
เป็นกุ้งที่แพงมากของญี่ปุ่นนะคะทุกคน
อร่อยมาก ใช่สดมากอร่อยมาก
ร้านเนี่ยเขาจะเปิดกันตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้มาเร็วๆ
มาเร็วๆนะครับ
เพราะเขาจะมีกุ้งสดๆมาแต่ละวันใช่ไหม คราวนี้เนี่ยถ้าหมดปุ๊บก็คือร้านจะปิดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมาเร็วๆ กิ๊กมิจิเนี่ยมากันตั้งแต่ร้านเปิด
เนี่ยสิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ดีมากอร่อยมากจริงๆ
อร่อยมากทุกคน
อร่อยมาก
ใครชอบกินกุ้งนะคะ หรือว่ากำลังหาร้านอร่อยๆ
เนี่ย
แนะนำร้านนี้เลย
เนี่ย
สดมาก เรามาตั้งแต่ร้านเปิดพอเรากินเสร็จลูกค้าแน่นร้านเลยนะ
そう
ไปเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวกัน
ね
ไม่ว่าจะเป็นเกาะเนาะใช่ไหม
こ
เกาะที่คนญี่ปุ่นแบบนิยมมาก
ใช่ นิยมมากนะครับ
แต่ไม่เคยไปนะสองคนไปครั้งแรกไป
เย้ ไป
ทริปเที่ยวของเราในครั้งนี้นะคะทุกคนกิ๊กกับมิจินะคะเราขับรถเที่ยวเป็นเพราะว่าเกาะโอกินาว่าเนี่ยใหญ่มากและมีสถานที่ท่องเที่ยวเนาะอยู่แบบกระจายทั่วเกาะนะคะและที่สำคัญโรงแรมที่เราพักอ่ะก็เป็นสองที่นะคะมีทั้งในเมืองแล้วก็มีทั้งที่เกาะนั่นเองนะคะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้รถบอกเลยว่าสะดวกสบายครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยเช่ารถของ OTS RENT-A-CAR นั่นเองนะคะแต่มากไปกว่านั้นก็คือที่เราเลือกที่เนี่ยเป็นเพราะว่ามีชาวต่างชาติแบบรีวิวเยอะเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเป็นคนไทยใช่ป่ะเราก็ต้องดูด้วยว่าอ่ะแล้วชาวต่างชาติแบบได้ใช้บริการไหมดีไหมอะไรเงี้ยที่นี่ชาวต่างชาติใช้บริการเยอะถือว่าดีมากๆแล้วรถก็เห็นปะมีรถคันใหญ่ด้วยและที่สำคัญนะคะถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้นะคะเขาจะมีลิงก์พิเศษสามารถไปกดที่ลิงก์ทางด้านล่างได้จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้ให้อีกด้วยโอ้โหเรียกว่ามาเที่ยวโอกินาว่าในครั้งนี้นะคะถ้าใครจะเช่ารถเนี่ย คุ้มอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะโอเคแต่ว่าไปเที่ยวกันต่อ ดีกว่า ตอนนี้กำลังจะไปเกาะใช่ไหมมิจิ
ใช่ไปโคโคเรียนะ
สวยมากเลยทุกคนเพราะแบบ
เนี่ย น้ำใสมาก
ตอนนี้เรากำลังขับรถข้ามสะพานนะคะแบบทะเลเป็นสีฟ้าเลยอะ สวยมาก โอ้ยทุกคนตอนนี้มิจิพามาอีกที่หนึ่งนะคะสวยมาก
สวยมาก นี่
มิจิที่นี่มีชื่อว่าอะไรคะ
ที่นี่ชื่อว่าฮาร์ดร็อก
Hard Rock เป็นเพราะว่าหินเป็นรูปหัวใจ
ไฟใจ ใช่
บรรยากาศดีมากนะคะข้างล่างจะเป็น beach นะคะเราสามารถลงไปด้านล่างก็ได้ใครแบบอยากเล่นน้ำทะเลอะไรเงี้ยลงไปแช่น้ำ
ใน
ข้างล่างก็ได้นะคะจะเป็นหาดทรายโหดูดิ สุดยอด
เนี่ยถ้ามาโคโครีก็ต้องมาที่นี่นะครับ
ตรงนี้แบบเหมือนเป็นไฮไลท์ของเกาะนี้เลย
ใน
ไม่จ้าง
ให้โย
พามาที่ไหนอีกเนี่ย
จุดชมวิวโครีโอเชียนทาวเวอร์
โคริโอเชียนทาวเวอร์นะคะเป็นจุดชมวิว
ใช่
เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีนอกจากชมวิวแล้วมีอะไรสนุกสนุกให้เราขึ้นด้วย
ใช่โอเคไป
ไปครับ โอ้ยสวยมาก
สวยมาก
สวยมากตอนนี้นะคะเรามานั่งรถตุกๆนะคะทุกคนโอ้โห ปกติขึ้นจุดชมวิวเนี่ยจะขึ้นไปดูเลยใช่ป่ะที่นี่ไม่เหมือนใครมีรถแบบนี้ที่สำคัญไม่ต้องขับแล้วดูดิ ดูวิวสวยมาก
สวยมาก
โอ้ชอบมากอ่ะ แต่ชอบตรงที่แบบรถตุกๆไม่ต้องขับเองนะคะ อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
เนี่ยดีมากจริง
ทุกคนดูทะเลดิ <laughs> ดีนะ
ๆดีนะ
อุ้ย ดีมากทุกคนตอนนี้นะคะลงลงจากตุกๆนะคะ
สวยมาก
เดินเข้ามาก่อนจะขึ้น tower จะมาเจอพิพิธภัณฑ์หอยเชลล์
สวยเนาะ
แล้วดูดีบรรยากาศน่ารักมากอ่ะ
เนี่ย โอ้น่ารักจัง อันนี้หอยหัวใจนะครับ
อุ้ยหอยหัวใจ เฮ้ยไม่รู้หัวใจจริงๆอ่ะ อุ้ยสวยมา
สวยมาก
ก ตอนนี้เราขึ้นมาจุดชมวิวนะคะ อยู่ที่ชั้นสี่นะคะบรรยากาศแบบดีม้าก
ใช่สินะครับ โอ สวยมากจริงๆ
ทุกคนดูทะเลดิเป็นสีฟ้าเลยนะ ฟ้าครามเลยนะคะ แล้วก็เห็นถึงนู่นสะพานที่เราขับข้ามมากัน สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากจริง
อุ้ยนี่เหมือนภาพวาดเลยเนาะ
ๆเนี่ย
อยากให้ทุกคนมามาก ตอนนี้ขึ้น tower มามีชั้นสองชั้นสามก็วิวดีนะคะ แต่ว่าอยากให้ขึ้นมาชั้นสี่เพราะแบบจะเป็นแบบพาโนรามาแบบนี้ โอ้สวยมาก
สวยมาก
มีระฆังด้วยนะ ยังไงนะ
โอ้ <laughs> วิวดีมาก
<laughs> ตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะ
เนี่ย
หลังจากขึ้น tower มานะคะทุกคนด้านล่างนะคะเขาจะมีคาเฟ่แล้วทุกคนดูเครื่องดื่ม ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆ
<laughs> คือมา tower นี่กินเครื่องดื่มเป็นแบบ tower แบบนี้เลยนะแต่ว่าที่นี่นี่ยังดียังมีพวกกาแฟด้วยแล้วก็อันนี้เป็นชีสเค้กฟักทองซึ่งเขาจะใช้ฟักทองของที่นี่ที่นั่งเนี่ยจะมีด้านในด้านนอกแต่ในเมื่อเรามาอย่างเงี้ยเห็นปะฝนหยุดแล้วเราก็เลยมานั่งด้านนอกนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวลองชิมดีกว่าแต่ก่อนอื่นต้องกินอย่างงี้ต้องยืนกินแล้วเนี่ยดูสิ สูงขนาดนี้ <laughs> อืม อร่อย ดูสูงไหม
สวยมากแล้วก็วิวดีด้วย
ชีสเค้กฟักทองหุ้ยเนื้อดีมาก อิตาดากิมัส อืม อร่อย หอมฟักทองแต่ยังมีความแบบเนื้อชีส อร่อยมาก อีกคำ อร่อยจริง <laughs> ตอนนี้นะคะเรามากันที่จุดพักรถนะคะที่นี่จะมีนี่ ของฝากด้วยใช่ไหมพี่จิ
เนี่ยของฝากของกินนะครับ
ใช่ของฝากของกินเอาจริงๆคือคนญี่ปุ่นนะคะเวลาที่เขาเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะมีพวกจุดพักรถจะมีพวกผลไม้ขนมอะไรต่างๆของท้องถิ่นนะคะขายกิ๊กมิจิชอบมากแล้วที่นี่ก็มีเราก็เลยแบบแวะมา
อันนี้ โอเคไปดูช้อปปิ้งดีกว่า
ไป ไปดูข้างใน สับปะรดของโอกินาว่าทุกคนเนี่ยเขาจะแบบแกะตาออกมาแบบเนี้ยกินได้อะ
อืม
เนี่ยตาเนี่ยสับปะรดอะเห็นไหม
ใช่อันนี้เป็นแบบนี้นะครับ
แบบ แกะแกะแกะออกมากินทีละเม็ดได้นะเนี่ย เนี่ยตามรูปแบบเนี้ย บรรยากาศดีมาก
ดีมาก
ที่นี่ดีมากเลยทุกคนด้านในเขาจะเป็นเหมือนกับโซนขายของฝากขายขนมนะคะเดินออกมาข้างนอกจะมีพวกร้านค้าที่นั่งนะ แล้วก็ดูวิว ได้บรรยากาศชิลๆแบบนี้ด้วย
เนี่ยชิลมาก
กิ๊กชอบเกาะนี้มากเลยอ่ะคือมิจิบอกว่าเป็นเกาะที่คนญี่ปุ่นอ่ะนิยมมามากขับรถมาแบบง่ายๆชิลๆนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะนอนที่เกาะนี้เป็นโรงแรมที่พิเศษมาก
เนี่ยดีมาก
อยากมารีวิวตั้งนานและวันนี้เนี่ยมีโอกาสได้มาพักไปเดี๋ยวเข้าโรงแรมไปดูพร้อมๆกัน Let's go ตอนนี้เรามาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะคะอยากจะบอกว่าที่พักสวยมา
สวยมากจริง
ก คิดว่าทุกคนจะต้องชอบเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาดูแบบละเอียดนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นแค่ทางเข้าทางเข้ายังดูดีเลยเนาะ
ๆเนี่ย
แล้วก็ซ้ายมือของทุกคนนะคะจะเป็นห้องนอนนั่นเองนะคะ
ความมาก
ห้องนี้แบบ ใหญ่มากมีทั้งหมดสองเตียงแล้วมันดีมีความแบบหรูหราแล้วห้องนี้แบบเพดานค่อนข้างสูงนะคะ
เนี่ย
สวยมากรู้สึกว่าโปร่งนอนสบายนั่นเองทุกคน เห็นไหมแค่นี้ก็คือดีแต่ว่ายังไม่หมดมาเดี๋ยวพาดูตลอด ตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูแบบสไลด์นะคะพอสไลด์ปุ๊บเนี่ยเข้าไปจะเจอกับห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะนี่
สุดยอด
มีทั้ง shower แล้วก็มีอ่างด้วยแต่ข้อดีคืออ่างก็สวยแล้วนะด้านบนเนี่ยสามารถมองเห็นท้องฟ้าได้ด้วยนะทุกคนสวยมากดูสิแต่ละอย่างบรรยากาศดีไหม แล้วดูอันนี้เป็นอ่างล้างหน้านะคะ ใหญ่มากตรงนี้นี่มีสองก๊อกสามารถที่จะใช้ได้สองคนเลยนะ amenity ของเขาเนี่ยเขาจะมีไว้ให้ทั้งหมดนั่นเองนะคะตอบโจทย์คนไทยชอบแบบห้องใหญ่ๆสวยพอกิ๊กมาเจอหลังนี้กิ๊กแบบ สวยจริงๆแต่ว่ายังไม่หมดนะคะออกมาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นโซน อาบน้ำใช่ไหมโซนห้องน้ำจะเป็นประตูนี้เปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนั่นเองนะคะห้องน้ำแบบสวยมากบรรยากาศแบบดีมากนั่นเองนะคะไฮไลท์จะเป็นหลังจากนี้ มาเข้าสู่โซนห้องนะคะ อยากจะบอกว่าใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆ
ใหญ่ขนาดที่ห้องนี้นะคะ สามารถพักได้ถึง แปด คนนั่นเองนะคะ
แปดคนสุดยอด
น้ำก็เลยมี แปด ขวดนะคะ และที่สำคัญในตู้เย็น ในตู้เย็นยังมี welcome drink ในนี้เนี่ยสามารถที่จะดื่มได้ทั้งหมดเลย
เนี่ย
โอ้โห
มีเก็บไฟไปด้วย
มีเก๊กฮวยบูดด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็อุปกรณ์นี่มีเป็นเหมือนแบบว่าเตา อบนั่นเองนะคะ อันนี้ดีมาก บรรยากาศแบบอุปกรณ์เขาแบบสวยมากเลยนะ
สวยมากนะคนดีด้วย
และดูความใหญ่ของห้องนี้ แปด คน เมื่อกี้มีสองเตียง ยังมีเตียงตรงนี้อีก เตียงนี้ใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่มาก
ดูสิ เตียงนี้แบบนอนได้แบบว่าถ้าสองคนนี่คือชิลมาก แต่นอนได้มากกว่าสองคนอีกนะเนี่ยเตียงเนี้ยสวยมากนะคะ
นี่
และที่สำคัญท่านใครนอนเตียงเนี้ยวิวหลักล้านกันเลยทีเดียว แต่ว่ายังไม่หมด ห้องนี้ใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่จริง
หันมาฝั่งนี้นะคะ จะเป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นพื้นเสื่อทาตามิ เห็นปะตรงนี้เนี่ยสามารถนอนเรียงได้เลย ถ้าใครแบบว่ามีเด็กๆด้วยหรือว่าผู้สูงอายุสามารถที่จะนอนตรงนี้ได้ ปูที่นอนตรงนี้ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ดีนะ ถ้าเป็นงี้กี้จะชอบนอนกันแบบนี้รู้สึกว่าสบาย
ดีมาก
แต่ว่าไม่ได้มีเฉพาะที่นอนอย่างเดียว ทุกคนดูโซน living ใหญ่มาก ตรงนี้เนี่ยจะมีโซนโซฟาขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ทีวีนี่คือใหญ่อลังการ
ใหญ่มากจริงๆ
ถ้าใครจะดูหนังก็คือสะใจอย่างแน่นอน แล้วก็สังเกตไหมทุกคน สะอาดตา
เนี่ย
สวย เพดานก็สูงนั่นเองนะคะ
สวยมากจริงๆ
เรียกว่าอยู่ที่นี่เนี่ยไม่อึดอัดเลย ต่อให้จะอยู่ แปด คนก็สามารถที่จะพักได้สบายๆ แต่เห็นห้องใหญ่ขนาดนี้แล้ว วิวอลังการมาก ไป เดี๋ยวจะพาไปดู และทุกคนดูนี่
โอ้สวยมาก
อันนี้คือระเบียงของห้องเรานะคะ ใหญ่มาก จากระเบียงเนี่ยสามารถที่จะลงสระว่ายน้ำได้เลย แล้วทุกคนดูวิว สะพานอะไรมิจิ
โคริโอฮัส
โคริโอฮาชินั่นเองนะคะ บรรยากาศสวยมาก บอกเลยว่าวิวแบบนี้ เห็นแนวเทือกเขาแบบนี้ สวยอลังการขนาดนี้ คุ้มค่าคุ้มราคามากเวลาที่มาเที่ยวโอกินาว่าและใครอยากที่จะ หาที่พักอยู่ แต่ว่ายังไม่หมดตรงระเบียงของเรานะคะ ยังจะมีนี่
จากจี
อ่างจากุชิ
โอ้โห
เราสามารถที่จะแช่น้ำไปแล้วก็ดูวิวอลังการแบบนี้ได้นั่นเองนะคะ เรียกว่าตอบโจทย์มากๆ ถ้ามีเด็กก็ลงสระว่ายน้ำได้เลย ผู้ใหญ่ก็แช่น้ำตรงนี้ได้เลย หรือว่านอนคิดดูจากเตียงเมื่อกี้ วิวแบบนี้ นี่วิวหลักล้าน โอ้โห ตอบโจทย์สุดๆ อย่างที่บอกค่ะว่าอยากที่จะมาพักที่นี่ตั้งนานแล้ว และคราวนี้พอได้มาพักรู้สึกว่า เฮ้ย สวยจริงๆ ดูสิ อลังการไหม
สวยมาก
บรรยากาศดีมาก ทำอะไรมา ทำอะไร
ซักผ้า
เฮ้ย มีเครื่องซักผ้าด้วยเหรอ
ใช่ที่นี่มีเครื่องซักผ้าด้วย
โอ้ยดีจัง
ดีมาก
โอ้ซักผ้าตรงนี้ได้เลย
เนี่ย มาที่อาโกอยากจะซักผ้าใช่ไหม มีที่ห้องก็
อันนี้เหมือนคอนโดมิเนียมเลยนะ
สบายนะครับ
แบบเหมือนบ้านอะพูลวิลล่าหรูๆ
ใช่เท่ดีมากนะครับ
เออดีมากทุกคน
เนี่ย
ไปเมจิซักผ้าต่อไปจ้ะ
ไอ้ยัง
ห้องที่เราพักกันในครั้งนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นห้องพูลวิลล่านั่นเองนะคะ สวยมากอย่างที่ทุกคนเห็นเลย แต่ว่ายังมีห้องฝั่งคอนโดมิเนียมอีกด้วย และที่สำคัญเวลาที่เราจองห้องนี้มานะคะ ทุกคนเราจองผ่านเว็บไซต์นี้กิ๊กกับมิจินะคะ จองผ่านเว็บไซต์นี้ได้เลย ใครอยากจองจองผ่านเว็บไซต์นี้ ตอนที่จองเนี่ยความพิเศษของโรงแรมนี้จะไม่เหมือนที่อื่นก็คือ เขาจะส่ง คิว อาร์ code มาให้เรา หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องเอา คิว อาร์ code นั้นอะมาที่ reception แล้วก็เช็คอินด้วยตัวเองได้เลย จะไม่มีพนักงานนั่นเองนะคะ ถือว่าง่ายไม่ต้องรอพนักงานอะไรเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาในห้องได้แบบสบายๆนั่นเองนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้บอกชื่อโรงแรมนี้เลย โรงแรมนี้มีชื่อว่าพูลวิลล่าโคริจิมะนั่นเองนะคะจำชื่อนี้ไว้เลย ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวโอกินาว่าหาห้องพักกว้างๆ วิวสวยเป็นพูลวิลล่า มีจากุชชี่ ห้องใหญ่นอนได้หลายคน ต้องโรงแรมนี้นะคะ คลิกมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจมาก นี่ขนาดวันนี้แบบว่าฟ้าครึ้มๆหน่อยคิดดูว่าอากาศดีมากจะสวยขนาดไหน แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ ในเมื่อโรงแรมสวยขนาดนี้ เดี๋ยวคืนนี้เราจะทานอาหารค่ำกันที่โรงแรม เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารค่ำของโรงแรมจะเป็นยังไงบรรยากาศจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทั้งหมดเลย ไปกินข้าวกันดีกว่า อืมตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราสั่งไปทั้งหมดสี่อย่าง มีสลัดนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อวากิวด้วย
วากิวรีสอร์ทนะครับ
รีสอร์ทนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อหมูอากูบุตะ
มูอากู
หมูอากูบุตะเนี่ยเวลาที่มาโอกินาว่าจะต้องกินเพราะว่าดังมาก
ใน
เนาะ แล้วก็จะมีสปาเกตตี้นะคะ น่ากินทุก
น่ากินมาก
อย่าง เริ่มจากเนื้อวากิวก่อนเลย
ใน ต้องกินวากิวก่อนนะครับ
ต้องกินวากิวก่อนเพราะ
ใน
อิตาดากิมา
อย่า
อืม อร่อยมาก เนื้อนุ่มมากทุกคน
มิชิกินอากูบุตะ
หมู อากูบุตะนะคะกิ๊กชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยนะ รู้สึกว่าเป็นการเที่ยวแต่ว่าได้พักผ่อนไปด้วย ชิลสบาย
อืม อร่อยนุ่ม
ทุกคนอันนี้เป็นสปาเกตตี้ น่ากินไหม เครื่องแน่นมากเลยนะคะ ดูดิ อืม อืม แปลกมาก คือเขาไม่ได้ใช้เส้นสปาเกตตี้ทุกคน เขาใช้เป็นเส้นโซบะของโอกินาว่าซึ่งแบบอร่อยมาก ตรงอาเกียวจะมีข้าวด้วยนะคะ
อืมนี่เป็นรีสอร์ทนะครับ
อืม อร่อยมาก ข้าวแบบรสชาติดี หอมมัน แล้วก็เข้ากับเนื้อได้ดีมากทุกคน แล้วกินกับไวน์แดง เข้ากันมาก รสชาติอาหารดีมากๆค่ะ บอกเลย ถ้าพักที่นี่แนะนำว่า กินอาหารของห้องอาหารของโรงแรมนะคะ ไม่ผิดหวัง คำปา
乾杯
ย อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
เมื่อกี้นะคะทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ว่าที่โรงแรมนี้เนี่ย
นี่
เขามีบาร์ด้วย บาร์แบบริมสระว่ายน้ำใครที่แบบอยากดื่มชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาดื่มได้
นี่
แต่คิดชอบมากเลยนะ เพราะว่าเราสองคนก็สายดื่มนะคะ
นี่
คิดว่าคนที่ดูกินอยู่ดีก็ชอบอะไรประมาณนี้อยู่แล้ว
นี่อากาศดีมาก
อากาศดีมากเลยนะ
นี่
ถ้ามาเที่ยวเป็นแบบครอบครัวหรือว่าเป็นแบบคู่รักเนี่ย กิ๊กว่าที่เนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะ เพราะบรรยากาศก็ดี อาหารก็อร่อย ห้องก็ใหญ่นะคะ และบริการแบบดีมากนั่นเอง เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวดื่มอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้
เพราะว่าเขาจะมีอาหารเช้าด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเช้าของที่พักนี้จะเป็นยังไง
อายัง
สำหรับคืนนี้ ดื่มก่อน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันที่สามของเรานะคะ เมื่อคืนนอนหลับสบายมากอยากจะบอกว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ดีมากนั่นเองนะคะ
สบายมากจริงๆ
เช้าวันนี้นะคะเรามาทานอาหารเช้าของโรงแรม อยากจะบอกว่าอาหารแบบน่ากินมาก ซาชิมิก็มีนะคะ ดูแบบสดๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอาหารแบบหลากหลายมากมาย และที่สำคัญยังมีอาหารของโอกินาว่าด้วย โอ้น่ากินมาก
นี่น่ากินมาก
แล้วดูห้องอาหารวันนี้วันนี้อากาศดีมากเลยนะ ไปเดี๋ยวตักอาหาร เดี๋ยวไปนั่งชมวิวกันด้วยดีกว่า มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้คืออาหารเช้าของที่นี่นะคะ น่ากินมาก
น่ากินมากจริงๆ
อันนี้เราไปเอามาเป็นแบบซาชิมิ ใครอยากกินข้าวหน้าปลาดิบนะคะ สามารถเอาข้าวแล้วก็เอาปลาดิบเนี่ยวางข้างบนก็ได้เนาะ โอ้โห ไปเดี๋ยวกินอาหารเช้ากัน แซลมอนน่ากินมากอะ อร่อยมาก สดมากเลยทุกคน แต่กิ๊กก็ชอบตรงที่เขามีอาหารของโอกินาว่านะคะเนี่ยอย่างเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมิจิ
沖縄そば。
โอกินาว่าโซบะนะคะนี่นี่นี่น่ากินมากเลยอันนี้ดีตรงที่แบบเราสามารถที่จะลวกเองได้เลยนะอืมอร่อย มีอาหารหลากหลายมาก เป็นเช้าที่ดีมาก แต่บรรยากาศดีขนาดนี้ ยิ่งทำให้อาหารอร่อยขึ้นนั่นเองนะคะมิจิกินอะไรคะ
อันนี้สปาเกตตี้เตเส้นของโอกินาวาโซบะ
อืม
อร่อยกินมากขึ้นก็อร่อยหมดเลยสนใจก็กินได้ดีมาก
บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
อืมอร่อยด้วยดีมาก
อืมถือว่าเป็นการเที่ยวแล้วก็พักผ่อนที่ดีมากเพราะว่าบางทีอะที่ได้เที่ยวอย่างเดียวใช่ปะแล้วเราก็ต้องแบบอ้าวตื่นเช้าแล้วไปหาที่เที่ยว
ดีมาก
แต่ว่าถ้าที่พักวิวดีขนาดนี้เนี่ย
ね
ค่อยๆสบายๆชิลๆจนแบบสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยก็ได้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญก็คือห้องอาหารของที่นี่นะคะ ผู้ใหญ่หนึ่งคนนะคะ แล้วยิ่งมีเด็กด้วย
ね
เด็กประถมเนี่ยสามารถกินอาหารเช้าฟรีได้ถึงสองคน
โอ้โหสุดยอด
นั่นหมายความว่า สมมติว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกสองคนที่เป็นลูกเล็กนะคะ แบบว่าไม่เกินเด็กประถมนะคะ ก็เด็กสองคนสามารถทานอาหารเช้าได้ฟรีด้วย ถือว่าดีมากแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นกิ๊กกับมิจิเนี่ยเด็กได้สี่คนเลยดิ
ねสุด ใช่ใช่คงได้นะครับ
โอ้โห ถือว่าคุ้มค่ามากๆนั่นเองนะคะ ยิ่งถ้าใครแบบเที่ยวแบบครอบครัวกิ๊กว่าที่นี่เหมาะมากนะ
ねดีมาก
เขาแบบเอาใจเด็กๆด้วย ไปกินดีกว่า
ยัง
อืมบรรยากาศดีมากเลยเนาะ
โอเค กิไป
อืม ไม่อยากไปเลยทุกคนดูนี่ ดูบรรยากาศ อันนี้จากห้องเรานะคะ บรรยากาศดีมาก
สวยมา ก
สวยมากเลยอ่ะ คือเป็นการมาเที่ยวโอกินาว่าแล้วแบบ เป็นการพักผ่อนจริงๆ ได้มาเที่ยวด้วย แล้วพออากาศแบบเนี้ย อยากจะเช็คเอาท์ช้าๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาพักที่นี่มาก กิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กประทับใจมาก โรงแรมนี้นะคะ มีชื่อว่าพูวิลล่าโคริจิมะนั่นเองนะคะ แนะนำเลย ถ้าจะจองนะคะ แนะนำให้จองผ่านเว็บไซต์นี้ เพราะว่ากิ๊กมิจิเช็คมาแล้ว คุ้มสุดถูกสุดนั่นเองนะคะ
ถูกสุด
จองผ่านเว็บไซต์นี้เลยจำไว้เลยแล้วทุกคนดูวิวแบบนี้แต่วันนี้อากาศดีมากไป เดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวกันต่อ อืมไม่อยากกลับเลยอ่ะบ๊ายบายตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะทุกคน
ถึงแล้วจ้า
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
チュラウミアクアリアム
ใช่ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์จะต้องมาเมื่อมาโอกินาว่านั่นเองนะคะ
はいないね
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
行きましょう。
โอ้
สวยมาก
สวยมาก เหมือนอยู่ในทะเลเลยอ่ะ เมื่อกี้มีโซนแบบเหมือนปะการังอ่ะ เหมือนเราอยู่ในทะเลจริงๆทุกคนแล้วดูปลา เฮ้ยปลาเยอะมากเลยเนาะ ตรงนี้ถ่ายรูปก็สวยนะ เห็นไหม ทุกคนสวยมา
สวยมาก
ก ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ แล้วทุกคนดูดิ ฉลามวาฬตัวใหญ่มา
สุดยอด
ก โอ้
สวย
อลังการมากค่ะ ทุกคนดูนี่ในตู้นี้นะคะ ใหญ่มาก นอกจากฉลามวาฬแล้วนะคะ ยังมีแมนต้านะคะปลากระเบน โอ้โห
โอ้
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ยอด
โอ้ทุกคนดูนี่สวยมาก
สวยมาก
ฉลามวาฬกับแมนต้านะคะ
ไม่
ตู้นี้คือแบบใหญ่มาก เข้ามาก็คือแบบอลังการเลยอ่ะ ทุกคนตอนนี้เขากำลังแบบว่าเอาอาหารลงมานะคะ
โอ้สุดยอด
อุ้ยสวยมาก
なんと餌が水中に下ろされると宙返りをして餌を食べますよ。
โอ้ โอ้ยสวยมาก
餌はあといっかいずつ下ろされます。
ที่นี่เหมือนเราอยู่ใต้ทะเลเลยนะ ได้เห็นอะไรที่แบบสัตว์ใหญ่ๆเยอะมากนะคะ อยากให้มาทุกคนมาดูมากเลยอะอุ้ยสุดยอด มีแมนต้าด้วย
ใช่ กันเรามีจรางวานด้วยกัน
เฮ้ยข้างล่างเป็นฉลามวาฬนะโอ้คนดูดนี่ ที่นี่นะคะยังมีโซนของฝากทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลย เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบอยากให้มามาก เหมือนเราแบบไปอยู่ในใต้ท้องทะเลอ่ะ มีปลาแบบใหญ่ๆเยอะมากเลยเนาะ อยากได้เลยอะ <laughs> กิ๊กชอบแมนต้ามาก อุ้ยเต่าตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากแล้วก็มีเยอะ
อุ้ยทุกคนเต่าเยอะมากอุ้ย
มองมีจริงด้วย
เต่ามองกล้องอะมองมิจิด้วยอุ้ยเต่าเยอะมากทุกคน
โอ้ สุดยอด โอเคทุกคน
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแผนเที่ยวโอกินาว่าสามวันสองคืนนั่นเองนะคะบอกได้เลยว่ามีทั้งสถานที่เที่ยวใหม่ๆ
สามวันสองคืนดีมาก นี่
ของกินอร่อยๆ และก็ที่พักดีๆ ถึงสองที่นั่นเองนะคะ
ดีมาก
ใครยังไม่ได้ไปดู อี พี หนึ่งนะคะ สามารถไปกดดูได้เลยเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีที่พัก location ดี ห้องใหญ่และที่สำคัญคุ้มมากๆส่วนโรงแรมที่สองนะคะ
คุ้มมากจริง
นั่นก็คือโรงแรมนี้
นี่
พูดถึงวิวอย่างเดียวนี่เลย
วิวนี้
อลังการขนาดนี้
สุดยอดลูลา
และเป็นพูลวิลล่านะคะ สวยหรูขนาดนี้ สามารถที่จะเอาไปเลือกได้มีสองแบบสองสไตล์ ดีทั้งคู่ แต่ถ้าให้แนะนำก็สามารถที่จะเที่ยวตามแผนของเราได้เลย สามวันสองคืน อาหารสถานที่โรงแรมครบครันขนาดนี้
นี่
ส่วนโรงแรมนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจที่จะจองเดี๋ยวกิ๊กกับมิจิเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นั่นเองค่ะ ไปกดที่ลิงก์จองผ่านลิงก์นั้น คุ้มที่สุด
ใช่ถูกสุดนะครับ
ถูกที่สุดเลย โอเคสำหรับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ โอกินาว่าบินตรงได้จากประเทศไทย หวังว่าทุกคนจะมาเที่ยวกันเยอะๆสำหรับวันนี้ไปแล้ว
นี่
บ๊ายบาย
บายบา ย